สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้องมื้อนี้พี่TIK'Sสิพาพี่น้องมาเฮ็ด เค้กกระปุกออมสินจ้า เป็นเค้กหมูน้อยนะจ๊ะเนาะ เค้กวิปครีมมันให้มันติดกับเค้กเนาะค่ะ ให้มันเข้ากันกับเค้ก แล้วหลังจากนั้นพี่TIK'Sก็ใส่พวก scraper นะจ๊ะ scraper มาเฮ็ดให้เค้กมันมนๆจ้ะพี่น้อง ง่ายๆค่ะพี่น้องจ้ะ ไผก็เฮ็ดได้เด้อค่ะ ไอเดียนี่ ง่ายๆแต่น่ารักเนาะจ้ะเนาะ เป็นหมูน้อยกระปุกออมสินจ้ะ พี่น้องฮู้บ่ พี่TIK'Sเริ่มเฮ็ดตีนหมูนะพี่น้อง โดยปกติแล้วเฮาต้องเฮ็ดตีนมันก่อนเด้อค่ะ เฮ็ดตีนกับหางมัน สีดำเฮ็ดเป็นตาดำเนาะค่ะนะ แล้วก็วาดคิ้วนะคะ เฮ็ดเป็นหมูน้อยน่ารักเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นพี่TIK'Sก็ใส่สีดำเฮ็ดเป็นหม่องหยอดเหรียญค่ะพี่น้อง รับชมวิดีโอของพี่TIK'Sเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ้า นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง น่ารักบ่จ้า หมูน้อยน่ารักเนาะจ้าเนาะ